สวัสดีครับในวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้ามาสู่รายการสะพานแห่งความหวังนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเอาก็หวังว่าทุกท่านที่รับชมทางบ้านก็จะ สุขสบายดีนะครับแล้วก็เราเชื่อมั่นว่าอำนาจและพระพรที่ดีของพระเจ้าก็จะสถิตอยู่กับเราเมื่อเรามีความเชื่อในพระองค์นะครับในวันนี้เราก็จะมาหนุนใจกันต่อในหัวข้อที่บอกว่า สิ้นสุดสายรุ้งนะครับมีหีบทองคำนะฮะ สิ้นสุดสายรุ้งมีหีบทองคำไม่ทราบว่าท่านผู้ชมทางบ้านนั้นมีขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ที่รู้แหล่งที่ไหนสักที่ที่สุดปลายรุ้งหรือเปล่านะครับ แล้วจะมีขุมทรัพย์ที่สุดปลายรุ้งอย่างนั้นจริงๆหรือนะครับแท้จริงนะฮะสำนวนนี้ ก็เป็นสำนวนที่พูดกันจนติดปากที่เกิดขึ้น แรกๆจากประเทศไอร์แลนด์นะฮะเนื่องจากว่าประเทศไอร์แลนด์นั้น มีภูมิประเทศที่ ฝนตกชุกนะฮะและไม่เพียงเท่านั้นก็มีแสงแดดนะ ที่จะส่องกระทบนะทำให้ก็มักจะมีสายรุ้งนะเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ของประเทศนี้นะครับจนกระทั่งว่าผู้คนก็พูดจนติดปากว่าสิ้นสุดสายรุ้งนั้นมีหีบทองคำนะเนื่องจากว่า ก็จะมี แสงแดดในที่ส่องเรืองรองนะฮะในวันที่ฝนตกแดดออกนะสุดท้ายก็จะพบว่าที่ปลายฟ้าข้างโน้นนะฮะก็จะมีแสงสีทองนะครับผู้คนก็เลยมักจะพูดว่าสิ้นสุดสายรุ้งมีหีบทองคำนะฮะซึ่งก็มักจะนิยมเปรียบเปรยถึงความพยายามของคนในเรื่องที่มันยากที่มันจะเป็นไปได้อย่างนี้นะครับ ก็เลยเอามาเปรียบเปรยถึงเรื่องนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีความพยายามอย่างเต็มที่เชื่อมั่นว่าความสำเร็จในชีวิตหลายๆอย่างก็ย่อมที่จะเกิดขึ้นได้นะหลายคนก็ท้อท้อกับความยากลำบากกับความ กับข้อจำกัดต่างๆในชีวิตของเราใช่ไหมฮะหลายคนก็กำลังอยู่ในช่วงโดดเดี่ยวนะอ้างว้างหลายคนก็กำลัง มองหาความหวังในชีวิตนะฮะหลายคนก็กำลังประสบวิกฤตปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวการเงินนะฮะและรวมถึงการทำงาน เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่า สิ้นสุดนะที่สายรุ้งนั้นก็น่าจะมีหีบทองคำสำหรับเราด้วยเช่นกันนะในการที่เรานั้นจะมุ่งมั่นที่จะก้าวเดินในชีวิตของเรานะฮะไม่มีสิ่งใดที่จะยากเกินกว่าความ มุ่งมั่นในชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะครับและวันนี้นะครับ ขอเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกันนะครับนะครั้งหนึ่งนะฮะในตอนที่ผม ทำงานเพิ่งจบ จากโรงเรียนใหม่ๆนะครับก็เริ่มเข้าทำงานในในตอนนั้นก็ถูกส่งตัวไปทำงานอยู่ที่ใกล้ๆชายแดน กัมพูชานะที่จังหวัดสระแก้วนะครับในตอนนั้น ก็ไปเป็น ศิษยาภิบาลโบสถ์นะฮะในการที่จะดูแลแล้วก็ สร้างคริสตจักรที่นั่นนะฮะก็ได้มีโอกาสไปสร้างโบสถ์ ที่อำเภอวังน้ำเย็นนะครับแล้วก็ในตอนนั้นก็ได้มีการสั่งวัสดุภัณฑ์นะฮะข้าวของอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จะมาสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จนะฮะพอเราไม่มีงบประมาณมากพอเนี่ยก็ต้องอาศัยว่าเราต้องไปซื้อของด้วยตัวเองพอเราไปซื้อมากๆขึ้นเนี่ย ก็เกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกับเจ้าของร้านนะครับซึ่ง เจ้าของร้านวัสดุภัณฑ์นี้ก็เป็นเจ้าของร้านที่ใจดีนะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในวังน้ำเย็นในตอนนั้นนะครับผมก็ได้ผูกมิตรกับท่านนะฮะด้วยการถามคำถาม ที่มันเป็นคำถามที่ ก่อให้เกิดมิตรภาพขึ้นนะฮะก็คือคำถามก็เลยถามว่าเอ๊ะเจ๊ครับเจ๊มีวิธีในการบริหารจัดการอย่างไรทำไม ร้าน วัสดุของเจ๊ถึงได้ใหญ่โตเช่นนี้นะฮะมันดู เอ่อเป็นความสำเร็จอย่างมากเลยเนี่ยเจ๊พอจะแบ่งปันประสบการณ์นี้ได้ไหมเนี่ยทันทีที่เจ๊ท่าน เริ่มย้อนเล่าเรื่องราวในการก่อตั้งในการเริ่มต้นนะร้านค้าวัสดุของท่านเนี่ย เล่าไปเล่ามาสักครู่ท่านก็เริ่มร้องไห้นะร้องห่มร้องไห้น้ำตาคลอเบ้าเลยครับ ในเชิงว่ามีความภาคภูมิใจที่ท่านผ่านประสบการณ์ที่ทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นนะฮะเป็นหนี้เป็นสินนะฮะแล้วก็รวมถึงคนในครอบครัวก็คัดค้านถึงแนวคิดในการที่จะสร้างร้านค้าให้ใหญ่โตนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจึงได้แง่คิดจากการที่เราได้สร้างมิตรกับเจ้าของร้านวัสดุภัณฑ์ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจว่าอ๋อแท้จริงแล้วเนี่ยชีวิตของเรามันก็ต้องมีดีมีร้ายปะปนกันไปนะฮะและอีกแง่คิดหนึ่งก็คือเราก็คิดว่าชีวิตเนี่ยกว่าที่จะประสบความสำเร็จได้มันก็จะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากนะฮะในเมื่อชีวิตมันไม่ง่ายเลยเนี่ยมันก็ต้องล้มลุกคลุกคลานผ่านอุปสรรคปัญหาในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหาชีวิตให้ได้สุดท้ายเราจึงจะสามารถก้าวไปยืนในจุดที่เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตของเราได้นะเหมือนอย่างเจ้าของร้าน ค้าวัสดุคนนี้นะฮะเมื่อเราพูดถึงสายรุ้งที่ขอบฟ้านะสิ้นสุดสายรุ้งนะฮะเราก็จะพบหีบทองคำนะฮะก็น่าจะมีความหมายในเชิงนี้นะฮะในเมื่อชีวิตเราเป็นการเดินทางนะฮะการเดินทางก็คงจะต้องประสบอุปสรรคปัญหามากมายนะหลายคนเมื่อเจอปัญหาก็ท้อแท้ใจและก็ ยอมที่จะพ่ายแพ้นะฮะต่ออุปสรรคเหล่านั้นแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราไม่พ่ายแพ้นะยังคงสู้ต่อไปก้าวเดินต่อไปเชื่อแน่ว่าชีวิตของเราก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จ ในทางใดทางหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับในวันนี้นะฮะเราก็ได้มีข้อพระคัมภีร์นะฮะซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจเราได้ดีทีเดียวในปฐมกาลในบทที่เก้าข้อที่สิบสามและข้อที่สิบหกก็ได้กล่าวไว้บอกว่าเมื่อเราตั้งรุ้งของเราไว้ที่เมฆนะฮะ และรุ้งนั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์นะฮะเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาระหว่างเรากับ โลกนะฮะพระเจ้าเป็นผู้ตั้งรุ้งไว้ที่ขอบฟ้าเป็น คำมั่นสัญญานะให้กับมนุษย์เรานะฮะเมื่อครั้งกระโน้นนะฮะตอนที่เกิดน้ำท่วมโลกนะฮะและในข้อที่สิบหกบอกว่าเมื่อมีรุ้งที่เมฆ เราจะดูรุ้งนั้นเพื่อระลึกถึงพันธสัญญานิรันดร์ระหว่างพระเจ้ากับสิ่งมีชีวิตและก็สัตว์ทั้งปวงซึ่งอยู่บนแผ่นดินนะครับ บอกว่าเมื่อพระเจ้ามองดูรุ้งนั้นนะฮะ พระเจ้าก็จะระลึกถึงเรานะครับเราได้แง่คิดอะไรบ้างจากการมองไปที่รุ้งครับนะฮะ ตัวผมเองเวลาที่มองไปที่รุ้งคราใดนะฮะมันก็จะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนชีวิตของผมได้ดีว่า รุ้งเป็นเสมือนพระเมตตาเป็นเสมือนการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเรานะแม้เราจะล้มเหลวคลุกคลาน กับความท้อแท้ใจกับอุปสรรคปัญหามากมายแต่ว่าเมื่อเรามองที่รุ้งนั้นรุ้งก็จะช่วยย้ำเตือนว่าพระเจ้าอยู่ข้างเราพระเจ้าจะยังคงเมตตาใน ความล้มเหลวในชีวิตของเราและเรายังคงมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ได้อีกครั้งหนึ่งนะกับพระผู้เป็นเจ้านะฮะในปฐมกาลในบทที่เก้านะครับในข้อที่สิบสาม สิบหกถ้าเราดูให้ชัดเจน นะฮะถ้าเราดูให้ชัดเจนนะฮะเราก็จะพบแง่คิดนะฮะหลายคนชอบมองรุ้งหลายคนชื่นชมกับสายรุ้งที่งดงามนะฮะแม้แต่เด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยเวลาที่เราให้เขาระบายสีให้ระบายเป็นสีใดสีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะบอกว่าไม่ ชอบสีรุ้งนะก็จะเอา สีหลายๆสีมาระบายในตัวแบบในอย่างนั้นเพราะว่าสีรุ้งหลายๆสีมันจะสวยงามกว่าสีใดสีหนึ่งนะฮะ ดังนั้น ในปฐมกาลนะเราอ่านดูในข้อความนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อเราตั้งรุ้งของเราไว้ที่เมฆนะฮะ และรุ้งนั้นจะเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญา ระหว่างเรากับโลกนะฮะ คำถามก็คือ พระเจ้าตั้ง รุ้งเอาไว้ที่ไหนนะครับพระเจ้าตั้งรุ้งไว้ที่ใด นะฮะ ในข้อความนี้บอกว่าเราตั้งรุ้งของเราไว้ที่เมฆใช่ไหมฮะ แสดงว่า รุ้งงดงามนั้นมาพร้อมกับเมฆฝนใช่ไหมฮะ หลายครั้งชีวิตเราชื่นชมกับสายรุ้งที่งดงามแต่ว่าเราไม่ค่อยชื่นชมกับเมฆฝนนะครับ แท้ที่จริงนะพระเจ้าได้สร้างทั้งรุ้งงามมาพร้อมกับเมฆฝนนะเมฆฝนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ถึงพายุนะที่พัดผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะฮะก่อนที่เราจะเห็นรุ้งงามแน่นอนว่าคงจะต้องผ่านประสบการณ์ของ เมฆฝนเสียก่อนนะไม่อย่างนั้นแล้วคงจะเป็นเรื่องยากที่เราจะมองเห็นรุ้งในชีวิตของเราได้นะครับนะเพราะฉะนั้นในวันที่เจออุปสรรคปัญหามากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาวะการเงินเงินไม่พอใช้นะฮะความไม่เข้าใจกันในครอบครัวนะฮะดูเหมือนไม่มีใครเข้าใจเราเลยนะฮะสุดท้ายเราก็ยังต้องมาทำความเข้าใจกับตัวเองนะ ก็ถือซะว่าชีวิตก็เป็นแบบนี้นะฮะก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์นะฮะแต่ว่าจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าอำนาจพระเจ้านั้นสถิตอยู่กับเรานะครับเรื่องราวที่ได้เล่าไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ในปฐมกาลในบทที่สามสิบเจ็ดจนถึงในบทที่ห้าสิบนะฮะซึ่งก็จะมีเนื้อเรื่องย่อๆสรุปดังนี้นะครับ ในเรื่องนี้ได้บอกว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาชื่อโยเซฟฮะเป็นลูกที่พ่อรักมากนะเนื่องจากเขาเกิดมาจากภรรยาคนที่พ่อ โปรดปรานมากที่สุดนะในเวลาต่อมาเนี่ยเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยก็ปรากฏว่าพี่ๆของ โยเซฟก็ปรากฏว่าเขาเกลียดชังนะฮะเกลียดชังไม่ชอบในตัวโยเซฟเพราะว่าเขาเป็นเด็กฉลาด ดังนั้นพ่อก็มักจะทำเสื้อหรือให้ของขวัญชิ้นดีๆมากกว่าพี่คนอื่นๆนะก็ทำให้เกิดความอิจฉาเกิดความเกลียดชังในการที่ ผู้ซึ่งเป็นบิดานั้นเลือกปฏิบัตินะฮะดังนั้นเมื่อเขาเติบโตมากขึ้นนะพี่ๆทุกคนก็วางแผนที่จะกำจัดน้อง ที่ชื่อโยเซฟคนนี้นะฮะสุดท้ายเขาก็เลย ขายไปเป็นทาสเลยนะฮะมีวันหนึ่งนะเมื่อพ้นสายตาพ่อนะฮะพวกพี่ๆก็จัดการขายโยเซฟนะฮะไปเป็นทาสอยู่ในอียิปต์นะเมื่อโยเซฟถูกขายไปเป็นทาสเนี่ยโยเซฟก็รู้สึกว่าชีวิตมันตกอับนะยากแสนลำบากเหลือเกินนะจะต้องไปเป็นทาสอยู่ใน เขาเรียกว่าทาสในเรือนเบี้ยของคนอื่นนะฮะคอยปรนนิบัติรับใช้เจ้านายแล้วก็เจ้านายก็ไม่มีความเห็นใจในตัวของโยเซฟด้วยนะสุดท้ายก็ต้องไปเป็นจากทาสก็ต้องไปเป็นคนคุกนะฮะแล้วก็ถูกขังคุกอยู่นานหลายปีนะฮะจนกระทั่งมาวันหนึ่งนะก็พบว่าฟาโรห์ก็ได้ฝันไปนะฟาโรห์ก็เลยเชิญตัวของโยเซฟเนื่องจากว่าโยเซฟเคยช่วยเพื่อนคุกด้วยกันนะสุดท้าย เพื่อนคุกก็เลยแนะนำฟาโรห์ให้รู้จักกับโยเซฟนะฟาโรห์ก็เลยเชิญตัวของ โยเซฟมาเข้าเฝ้าที่วังนะโยเซฟก็ด้วยสติปัญญานะพระเจ้าเปิดเผยนะนิมิตความฝันของฟาโรห์ให้นะสุดท้ายโยเซฟก็มีความเข้าใจและสามารถที่จะไขความฝันได้ทั้งหมดเลย นะฟาโรห์แห่งอียิปต์ก็เลยแต่งตั้งให้เป็น ผู้ที่มีอำนาจรองจากฟาโรห์นะฮะในการจัดการบ้านเมืองนะครับแล้วในเวลาต่อมานะฮะ ก็เกิดการกันดารอาหารครั้งใหญ่นะพวกพี่ๆก็เลยต้องเดินทางมายังอียิปต์เพื่อที่จะมาซื้ออาหารนะฮะในครั้งนี้นะฮะก็เป็นครั้งที่โยเซฟได้เจอเผชิญหน้ากับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็โยเซฟก็ ยังคงคิดถึงวันเก่าๆที่พวกพี่ทำร้ายโยเซฟนะฮะจับโยเซฟลงไปในบ่อน้ำนะขังแกล้งให้เกิดความเสียใจนะไม่เพียงเท่านั้นก็ขายมาเป็นทาสนะจะว่าไปแล้วคือเท่ากับว่าชีวิตของโยเซฟนั้นตกทุกข์ได้ยากอย่างแสนสาหัสในครั้งนี้ก็เนื่องจากการกระทำของพี่ๆเหล่านั้นนะฮะซึ่งเกิดมาจากความเกลียดชังนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะในพระคัมภีร์ในตอนท้ายๆนะฮะก็ได้สรุปถึงเรื่องราวของโยเซฟผู้ซึ่งมีความเข้าใจนะแม้จะเกิดความทุกข์ยากลำบากชีวิตของเขาดูเหมือนไม่ได้รับความยุติธรรมแต่อย่างใดนะฮะเขาเผชิญกับอุปสรรคนะความทุกข์มากมายแสนสาหัสนะแต่ว่า พระคัมภีร์พระคริสตธรรมคัมภีร์ก็ให้แง่คิดที่ดีให้กับเราถึงตอนนี้ในบทที่ สี่สิบห้า ในหนังสือปฐมกาลนะฮะในพระคัมภีร์ปฐมกาลในบทที่ สี่สิบห้า นะฮะในข้อที่สี่ข้อที่ห้าบอกว่าโยเซฟจึงบอกพวกพี่ชายว่า เข้ามาใกล้ๆฉัน พวกเขาก็เข้ามาใกล้นะฮะ แล้วท่านว่า ฉันคือโยเซฟ ที่พวกพี่ขายมาอียิปต์ แต่เดี๋ยวนี้อย่าเสียใจไปเลยอย่าโกรธนะฮะที่ขายฉันมาที่นี่เพราะว่า พระเจ้าทรงใช้ฉันให้มาก่อนหน้าพี่เพื่อจะได้ช่วยชีวิตนะฮะ ถ้าเป็นเราแล้วฮะถ้าเราเป็นโยเซฟที่ถูกแกล้งถูกตีถูกขายให้ไปเป็นทาสตกทุกข์ได้ยากนะฮะตัวเรายังสามารถที่จะยกโทษให้อภัยนะฮะให้กับพี่น้องในครอบครัวเราได้หรือไม่เหมือนกับที่โยเซฟทำนะฮะเขาบอกว่า อย่าโกรธเลยเข้ามาใกล้ๆฉันนะอย่าโกรธตัวเองนะอย่าต่อว่าตัวเองนะที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าพระเจ้า เป็นผู้ที่นำพาให้ เหตุการณ์ใน สุดท้ายแล้วจะเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ดีนะฮะซึ่ง เราก็จะสังเกตว่าโยเซฟมีความเข้าใจนะในการใช้ชีวิตนะฮะ หลายครั้งชีวิตของเราเราไม่เกิดความเข้าใจนี่ก็ก่อให้เกิด การอาฆาตแค้นผูกพยาบาทโกรธเกลียดชังแต่ว่า เมื่อเรามีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะชีวิตเราก็คงจะมีทางออกแล้วก็มีสติปัญญามากขึ้นเหมือนอย่างที่โยเซฟมีแล้วก็เขาเข้าใจชีวิตว่าแท้จริง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพระเจ้าก็ทรงนำและสุดท้ายโยเซฟก็สามารถที่จะยกโทษให้อภัยให้กับ พี่ๆน้องๆเขานะฮะ ในวันนี้นะฮะเราเผชิญกับ ปัญหาใหญ่ในชีวิตนะฮะ เราพอที่จะมองเห็นทางออกมีความเข้าใจ เมื่อเรามองดูชีวิตของเราหรือไม่นะครับก็ขอหนุนใจผู้ชมที่อยู่ทางบ้านว่าอย่าท้อแท้ใจนะครับกับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านขอให้เราเข้าใจและมองในสายตาของพระเจ้าในสายพระเนตรของพระเจ้าและเราก็จะพบคำตอบที่ดีในชีวิตของเรานะฮะจากเรื่องราวโยเซฟเนี่ยเราสามารถสรุปได้ว่า บางอย่างที่ดีงามอาจจะเกิดขึ้นมาจากบางอย่างที่เลวร้ายก็เป็นได้นะครับชีวิตก็เป็นอย่างนั้นนะฮะหลายครั้งเรามองว่าเป็นเรื่องไม่ดีแต่ว่าใครจะรู้ว่า ปลายทางแห่งความทุกข์ยากก็นำมาซึ่งสิ่งที่เป็นกำลังใจและเป็นความหวังใจให้กับเราได้นะครับมีเรื่องราวนะฮะตอนหนึ่งก็ อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องราวของท่าน ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งก็คือ ท่านประธานเติ้งเสี่ยวผิงนะฮะซึ่งเป็น ผู้นำอดีตผู้นำของประเทศจีนนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ นั้นเป็นปีที่ท่านเกิดถือกำเนิดในประเทศจีนนะฮะตอนใต้แล้วก็ ในช่วงอายุ สิบหก ปีนะฮะก็พบว่าท่านเติ้งเสี่ยวผิงก็ต้องไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะก็ต้องทำงานหนักเพื่อที่จะส่งตัวเองเรียน นะในวันที่ ทำงานนั้นตัวท่านก็เล็กนะเมื่อไปทำงานหนักเนี่ยท่านก็เขาเรียกว่าเป็นกรรมกรใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ถูกระบุว่าเป็นกรรมกรชั้นเลวเนื่องเนื่องจากว่าไม่มีพละกำลังที่จะสามารถทำงานได้เยอะๆนะก็เลยถูกเขียนระบุหมายเลขเรียบร้อยนะแล้วก็พร้อมกันนั้นก็ถูกเขียนลงไปในบัตร กรรมกรว่าเป็น คนงานชั้นเลวที่ ไม่ผ่านมาตรฐานในการทำงานนะฮะ หลังจากนั้นก็เลยตัวท่านก็เลยเข้าไปทำงานในกองทัพใน ฐานะ แรงงาน ที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำนะฮะเพื่อที่จะไปประกอบ รองเท้าในโรงงานนะครับและ ไม่นานหลังจากนั้นนะก็ ถูกไล่ออกนะฮะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความบกพร่องหรือว่าขาดคุณสมบัติที่ดีในการทำงานนะฮะและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นั่นเองนะท่านเติ้งเสี่ยวผิงก็ได้กลับประเทศจีนไปนะครับนะไม่สามารถอยู่ แผ่นดินตะวันตกยุโรปได้นะก็ต้องกลับบ้านไปนะฮะแล้วเมื่อกลับไปยังประเทศก็มีความวุ่นวายนะฮะท่านก็เลยถูก เสนอตัวเข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะด้วยการถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้สังเกตการณ์ พรรคก๊กมินตั๋งที่ปราบปรามคอมมิวนิสต์อยู่นะฮะ ด้วยการที่ท่านถูกแต่งตั้งเป็นผู้สังเกตการณ์เนี่ยสุดท้ายท่านก็เลยถูกตามล่าและไม่นานหลังจากนั้นก็ต้องถูกขับออกจากพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะแล้วไม่เพียงเท่านั้นสิ่งที่เลวร้ายสุดก็คือภรรยาของท่าน เติ้งเสี่ยวผิงก็ทิ้งท่านไปนะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ดูเหมือนว่าชีวิตช่างเป็นเรื่องราวที่ล้มเหลวสุดๆเลยนะฮะสำหรับท่านเติ้งเสี่ยวผิงแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะหลายปีต่อมาท่านก็กลับสู่ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่และก็กลายเป็นประธานของ พรรค คอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนไปและท่านก็เป็นผู้นำสูงสุดแล้วก็ท่านได้รับเกียรติว่าเป็นผู้นำที่ ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศจีนด้วยการเปิดประเทศจีนไปสู่นานาอารยะนั่นเองนะครับจากเรื่องราวของท่านเติ้งเสี่ยวผิงนะฮะเราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่าที่สุดปลายของสายรุ้งนะฮะก็มีหีบทองคำอยู่นะฮะไม่เป็นไรฮะ แม้ว่าชีวิตจะล้มเหลวมามากแค่ไหนแต่ว่าในเมื่อเราไม่ทิ้งความพยายามนะสักวันหนึ่ง ชีวิตของเราก็คงจะต้องได้ดีให้ได้นะครับและไม่เพียงเท่านั้นนะก็มีผู้นำ ของโลกใบนี้นะฮะตั้งมากมายฮะยกตัวอย่างเช่นอับราฮัมลินคอล์นก็เหมือนกันนะกว่าที่จะถูกได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะก็ล้มเหลวไม่เป็นท่านะหลายครั้งหลายคราวด้วยกันนะฮะในการที่ไม่ถูกเลือกเป็นสสหรือว่าสวนะฮะเพราะท่านก็สมัครหลายตำแหน่งเหลือเกินแต่ว่าก็ไม่ถูกเลือกนะฮะแต่สุดท้ายเมื่อ ผู้คนก็เห็นความตั้งใจนะฮะก็เขาก็เลือกเข้ามาเป็นประธานาธิบดีนะฮะและท่านก็เป็นประธานาธิบดีที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะในวันนี้ก็คงจะให้กำลังใจเรานะครับ ว่า ถ้าไม่มีสายฝน ก็คงจะไม่เห็นรุ่งงามนะฮะจงมองหารุ่งงามในชีวิตของท่านให้เจอนะฮะแต่ว่า อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะเจอรุ่งงามนั้น ชีวิตก็เป็นธรรมดาที่เราย่อมที่จะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเราให้ได้นะเพราะฉะนั้น รุ่งงามก็เป็นเหมือนคำมั่นสัญญาให้กับเรานะฮะว่าพระเจ้านั้นก็ยังคงสถิตอยู่กับเรานะฮะเหมือนดังข้อคัมภีร์ในหนึ่งเปโตรในบทที่สี่ข้อที่สิบสองถึงสิบสามในนั้นก็ได้กล่าวว่าท่านที่รักทั้งหลายอย่าแปลกใจกับความทุกข์ยากแสนสาหัสที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกท่าน เพื่อทดสอบพวกท่านนั้นราวกับว่าสิ่งประหลาดเกิดกับพวกท่าน แต่จงชื่นชมยินดีเสมอที่ได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระองค์ปรากฏ พวกท่านก็จะชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้นนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อความที่ดีที่หนุนใจพวกเราในวันนี้ว่าอย่าแปลกใจในความทุกข์ยากราวกับว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งประหลาดที่เกิดขึ้นนะฮะความทุกข์ยากไม่ได้เป็นสิ่งประหลาดนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น กับวิถีชีวิตของเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะเพราะฉะนั้นจงปรับตัวให้ได้แล้วก็มองหาหนทางในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นด้วยตัวเราเองแล้วชีวิตของเราก็จะมีความภาคภูมิใจหลังจากที่เรามีความสามารถในการจัดการชีวิตของเรา ได้อย่างดีนะเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรแล้วก็ให้ชีวิตของเราเป็นเหมือนดังข้อพระคัมภีร์ในพระคริสตธรรมคัมภีร์โรมในบทที่แปดในข้อที่สามสิบห้าซึ่งในข้อนั้นก็ได้บอกว่าแล้วใครเล่านะฮะ จะให้เราขาดจากความรักของพระองค์ จะเป็นความทุกข์หรือความยากลำบากหรือการเคี่ยวเข็ญหรือการกันดารอาหารหรือการเปลือยกายหรือ การถูกโพยภัย หรือการถูกคมดาบหรือนะฮะ แน่นอนว่าไม่มีสิ่งใดที่จะขวางกั้นความรักของพระผู้เป็นเจ้าจากชีวิตของเราได้นะฮะในวันนี้ก็ขอให้เราไขว่คว้าชีวิตของเราแล้วก็มุ่งมั่นก้าวเดินต่อไปจนกว่าวันที่เรานั้น จะไปถึงปลายทางแห่งรุ้งนั้นและได้พบสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตของเราขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร